สวัสดีเจ้าลูกศิษย์แล้วก็ เอฟ ซี นะคะ วันนี้แม่มดจะมาสอนพวกเราอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งสำหรับ เรื่องของความเข้มข้นในการใช้กัญชาทางการแพทย์นะคะ พวกเรายังสับสนยังงงอยู่ยังไม่เข้าใจโอเคไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ อันดับที่หนึ่ง คือเราเอากัญชามาสกัด เสร็จเรียบร้อยแล้วกรรมวิธีการสกัดก็มีความแตกต่างกันออกไป ของแม่มดทางการแพทย์เราสกัด เริ่มจากอันที่หนึ่งก็คือ ซี บี ดี เราสกัดด้วย ซี โอ ทู อันนี้คือหัวเชื้อจากดอกที่เราเอาไปสกัด จะเป็นแบบนี้นะคะมีความเข้มข้นแบบนี้ อันนี้ ซี บี ดี ตัวล่าสุดของเราก็จะเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งก็จะมีใบ เวลาเราไปสกัดออกมาเป็นแบบนี้อันนี้ยังใช้ไม่ได้ยังใช้ไม่ได้อันนี้คือหัวเชื้อที่มีความเข้มข้น ซี บี ดี เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีใบ รับรองแบบนี้ออกเป็นเป็นใบรับรองแบบนี้ แบบนี้ค่ะ ว่า มีความเข้มข้น ซี บี ดี นะ นี่ค่ะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้ เดี๋ยวจะให้กราฟิก insert ให้ เสร็จเรียบร้อยแล้วจากตรงนี้เอามาใช้ได้เลยกินได้เลยไหมไม่ค่ะ เราต้องเอาหัวเชื้อแบบนี้ ไปผสมกับน้ำมัน เอ็ม ซี ที ไปผสมกับ น้ำมันขมิ้น นะคะ อันนี้ก็เป็นนิยมที่สุดสองอันนะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะออกมาเมื่อไปผสมก็อย่างตัวนี้ก็จะเป็น สองพัน มิลลิกรัม มันจะคนละอันมันก็จะเป็นน้ำแบบนี้นะคะเห็นไหมมันจะคนละอย่างนี้เราก็เอาหยอดใต้ลิ้น มันจะคนละอันกับตัวนี้นะคะ ฉะนั้นต้องเข้าใจว่าหนึ่งความเข้มข้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นำมา ผสมกับน้ำมัน เอ็ม ซี ที แล้วได้ขนาดความเข้มข้นมิลลิกรัม คนละอันเห็นไหมคะเปอร์เซ็นต์กับมิลลิกรัมจะเป็นคนละอันกัน อย่าสับสน ฉะนั้นขวดนี้ จะ ห้าร้อยบาทหรือจะ ห้าพัน บาท ขึ้นอยู่กับสองอย่างก็คือความเข้มข้นถ้าเราใช้ความเข้มข้น สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบก็จะอีกราคาหนึ่ง แต่ ถ้าแบบนี้ความเข้มข้น หนึ่งร้อยกับความเข้มข้น สองพัน มิลลิกรัมก็จะคนละราคา ฉะนั้นเวลาการใช้เราต้องเข้าใจทั้งสองอย่างแล้วก็คำนวณการใช้